สวัสดีค่ะ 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 รวมโชค Channel นะคะ วันนี้เรามาเช้าเลยนะคะ มาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆ
ขอต้อนรับกัลยาณมิตรและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel นะคะ มาที่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ อยู่ที่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ปู่ท่าน จะลงรับแขกสองช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลาเช้าก็เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงช่วง เย็นก็จะเป็น สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ขอเรียนเชิญญาติธรรมที่จะมาทำพิธี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เรียนเชิญค่ะ ใครจะประสงค์จะมาทำบุญ ร่วมสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จ และก็มาไหว้ขอพรหลวงพ่อพระงาม ขอพรองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จนะคะ ปู่ท่านก็ทำพิธีหลายอย่างนะคะ อย่าง อาทิเช่น
โอ้ย
ตรวจดวงชะตาราศี
น้ำสูนหนึ่ง
เจิมกระเป๋าเจิมรถนะคะ หรือท่านใดที่ไม่สบายนะคะ มาให้ปู่ท่านรักษานะคะ ปู่ท่านก็มีหยูกมียาหรือว่ามีปารภธรรมะ ให้เป็นขวัญและกำลังใจนะคะ รักษาโรคหายได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาอนุโมทนาบุญกับพี่ท่านที่มีโชคในงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านมีโชคเราสาธุอนุโมทนาท่านด้วยนะคะ ท่านมาทำบุญ ถวายปัจจัยกับปู่ท่านนะคะ สาธุสาธุค่ะ เดี๋ยว เรา จะมาร่วมอนุโมทนาบุญ เดี๋ยวเราจะมาดู ตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่
ค่ะปู่
พี่ท่านได้มาในงวดนี้นะคะ ที่ปู่ท่านเมตตา
สีทอง
ให้พี่ท่านที่ถูกในงวดที่แล้วนะคะ พี่ท่านถูกทั้งสามตัวเลยนะคะ สามตัวท้ายเลยนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ เราจะลองตาม ติดท่านดูนะคะว่า ท่านมีโชคอีก เพราะปู่ท่านบอกว่าพี่เขาจะมีโชคอีก เราก็จะดูตัวเลขกับพี่เขานะคะ
เอา แบมือออก ทุกคนอยากได้มีญาติโยมเอา เอาตาลี่เขาจะมาจากไกล บอกว่าให้ซอยรัดไว้หันเอาคุณพ่อมา รัดก็ซอยนี่ล่ะ ไม่ เสียให้ น้ำมังน้ำมีเศรษฐีนากาโสมากเรียนตีมั่งมีเงินทองน้ำเปิดโมเปิดแก้วแหวนเงินทองโสมากเรียนตีจงสำเร็จ ไหลมาเทมาโสมากเรียนตีเป็นบุญวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลเงินไหลนองทองไหลเข้าสากตังเกวนังโอกาสนะกุโสมากเรียนตี โสมากตังเกวนังสันตินะมามะมามามหาราภาพุทโธธัมโมสังโฆยัสสะกตังเกกากาโสองโกตังเกวานาอากาสุมังกาตาเกวานังสันติ โอกาสนะโสมากเรียนตีนะเปิดมาเปิดนะดีโมดีนะเปิดโมเปิดนะดีโมดีเปิดโชคเปิดลาภเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลบุญวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดี ด้วยบุญวาสนาบารมีคุณงามความดีปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมสัมมังกเรียนตีนะเงินไหลนองนะทองไหลเข้าสมมังกเรียนตีนะมามีมาเป็นรางวัลสมมังกเรียนตีนะสำเร็จ โอกาสนะกาสวมังกเรียนตีค้าขายเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์สวมังกเรียนตีสมปรารถนานะดีโมดีนะดีโมดีสารพัดดีมหาดีนะเฮงเฮงนะรวยรวยเสือกตังกเรียนตี เปิดหูเปิดตาเปิดจิตเปิดใจเปิดสติเปิดปัญญาเปิดวาจาเกิดมาเกิดผลเกิดดีเกิดงามสิริมงคลนะเปิดโมเปิดนะชาลีติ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  บารมีโมคคลาสาลีบุตรศรีวลีมหาราชสมังกาตังเกวนังสันตากเรียนติพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระศรีบรีมหาราชเจ้าแม่นางกวักสมังกเรียนติกวักเงินกวักทองน้ำมังน้ำมี เศรษฐีมีเงินทองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคาปสิทธิปสิทธิปสิทธิเมโสโกโตเกกากาสากาตาเกวนังสันติ เอา รวย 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 รวยแน่เราคราวนี้ ศรัทธาเด้เนาะเกิดด้วยศรัทธา ความตั้งใจ สร้างบุญสร้างกุศล บ่เศร้า บุญกุศลกันหนุนนำ บ่พอสิได้เพิ่นก็ให้ได้บ่พอสิมีเพิ่นก็ให้มี แม่นบ่รวยก็บ่ก็บ่ทุกข์ บ่ยากบ่ลำบาก โอ้เขาจะเป็นหลวงพ่อคุณมาเป่าให้คือสิดีเนาะ เพิ่นก็ดีบอกว่ากูบ่กูให้มึงไปรวยเพิ่นก็สิว่าเด้หลวงพ่อคุณเนาะ
ดึงนั่นแน่
เอานางเด่นนะก่อน อืม จับภาพนิ่งไปกับเบิ่งไง ได้อีดอกเด้อ โอ้แต่มันดีหลาย
สาธุ
ค้าขายก็ดี
ค้าขายก็ดีอยู่
อืมมีโชคมีลาภ
มื้อนี้บ่ ว่าหรอว่าปาน
ฮะ
อีกแต่เฮียนก็ไปหนีเพิ่นติ
อืม
ว่านนี่ก็ไปงานศพก็ปิดไป
อืม
ให้ลูกมาเฝ้าลูกก็บ่มาเนาะมัน มันบ่มักคนเว้าแรงเว้าเสียงดัง
อืม
คนเฮ็ดไร่เนาะมาอยู่ในบ้านก็รำคาญคน
อืม อืม
คนบ่มักคนบ่มักหมู่
แต่ผู้เมียอยากมาอยู่แต่ว่าผู้ลูกชายติ
กระดาษนี่
สาธุสาธุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋ากันนะคะ ดูกระเป๋าที่ปู่ท่านเมตตาเจิมให้พี่ท่านที่ ถูกในงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ พี่เขามีโชคมีลาภนะคะ มาทำบุญ ที่วัดสว่างธรรมดานนะคะ มาถวายปัจจัยก็ ขออนุโมทนาบุญกับพี่ท่านด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ เป็นเป็นกุศลอันสูงสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาดูตัวเลขในกระเป๋านะคะ เพื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภ ในงวดที่จะมานี้นะคะ พอปู่ท่านบอกว่าพี่ก็จะมีโชคอีกแน่นอนอย่างนี้นะคะ เราก็จะพิจารณาตัวเลขนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ บอกรวมโชคด้วยนะคะ บอกรวมโชค บอกต่อๆกันค่ะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็บอกกันค่ะ เป็นสะพานบุญ ใครเห็นเป็นตัวไหนเบี้ยมบอกด้านล่างเลยนะคะ เผื่อท่านใดที่แปลไม่ได้แล้วมาเห็นเม้นของเรานะคะ เราก็เอาไปซื้อถูกอย่างนี้นะคะ ก็เราก็ได้บุญได้อานิสงส์นะคะ ท่านใดที่แปลได้แปลเก่งๆนะคะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญคอมเมนต์เลยนะคะ ขอคอมเมนต์รัวๆให้รวมโชคด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รวมโชคด้วยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รวมโชคด้วยนะคะ ขอบคุณ ทุกการติดตามทุกคำติชมนะคะ รวมโชคจะเก็บเอาไปพัฒนาและก็ปรับปรุงตัวเองนะคะ ขอให้กัลยาณมิตรและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel จงมีความสุขความเจริญนะคะ ค้าขายร่ำรวย ซื้อหวยก็ ถูกหวยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกลอตเตอรี่
ขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จ ปู่ฤาษีให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ รวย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 บารมีนะเมตตารวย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 กันทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ